ครับพี่น้องครับ เสาร์วันนี้เป็นเสาร์วันอังคารนะครับ อังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องเขียวคอนเดิมออกมาจากบ้านตีห้าครึ่ง มาดักทางนกนี่ครับ ใช่วันนี้สองตัวนั่นตัวหนึ่งอาทิตย์มงคลครับพี่น้องนกเลี้ยวผม ใช่ยัง โอ้โหพะเนียดนกไหม อยู่นี่ก็ใส่ครับนี่มงคลสยามนี่ นกมีตัวเสียงดีดีครับพี่น้องอยู่นี่ แต่ว่ามาไกลแล้วก็หนีมาไกลแล้วก็หนีครับผมก็บ่เข้าใจว่า แค่หูพะเนียดคักแต่ เสียงดีจนอยากได้แหละครับจนอยากได้นอนคิดน้ำมันอยากมาต่อมาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องคารมดีดี นี่จนยังเลียวอยู่นี่เลียวบ่สุดดอก เลียวหนาหลายคำเดียวกันอยู่จังโยนจังยังมีกุกมากครับ ว่าเขาไก่และมิดซีรีว่ะงงคัก ถ้ามาเบิ่งว่าเกมเหย้าจะเป็นจังไดพี่น้องสวยมานี่ สิ่งหอดค้อนน่ะเด้ว่าหันไหมโอ้ บ่เข้าใจว่าค้อนมันคือสูงขึ้นมานะ สูงกระโดดใส่นะปกติไอ้นกว่ะ โอ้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 ยอมแพ้ ติดกันเลย ปาดเป็นไปได้ยังไงวะ จะเข้าชั่วโมงที่ห้าแล้ว บินแป๊บไปกระติดอะไรได้ไหม อ้อมมาทางนี้ไหม โอ้ยบ่ยอมโดดเลย เศร้าอยากได้แล้ว พูนตัวเสียงกลางทั้งหลังมันยังเสียงดีครับ บ่น่าเชื่อเลยนก คอนบ่ดีวะ ง่ายนี่เทที่สองนี่คอนอยู่ติดๆกันเลย ก็มาให้อยู่คือเก่าอยู่ เย้เศร้าจะได้แล้วล่ะเหนียวคักเหนียวแน่แต่หกโมงไหมจนสิบเอ็ดโมงแล้วนี่ โอ้พี่น้องครับ ไปต่อนกมัดมือจนบ่ายสองไหม พอมานครับวันนี้ เป็นครั้งแรกเลยที่ออกต่อนกบ่ได้เลย ว่าหนาเสือครับเหนียวคักกิหลี เหนียวสุดๆครับนกโอ้ย ใส่นกสองค้อนครับพี่น้องมื้อนี้เหนียวใส่กัน แต่หกโมงหกสิบโมงครับตัวหนึ่งบ่เหยียบเถียงกันอยู่จน โอ้ตาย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  ผมคนสยามดึงจนเมื่อย ต้นเดียวกันผมย้ายสามค้อน อยู่ต้นเดียวครับก็ยังออกเขาออกเขาอยู่ สุดท้ายว่าเขาบ่เหยียบไปเลยครับพี่น้องเฝ้าเลยครับมื้อนี้บ่ได้จักแต้มเลย ออกจากมอง <coughs> ที่สายเหนียวแล้วก็ไปต่ออีกเลย พอดีจันกล่องเมืองอุดรมันว่า สิพาเบิ่งตัวอ่างเก่าค่ำเสียงกลางเสียงดีอยู่ผมไปครับพี่น้อง อู้น เอ่อเลยหมู่สิบห้าของคลองสามไปครับไกลๆหมดละหัวถนนหมดละ คือฮอดคลองระพีพัฒน์ครับ ไป เข้าหนึ่ง มงคลสยามคันขึ้นเข้าหนึ่งติ้วติ้วติ้วมา ติ้วติ้วติ้วมาครับมงคลสยามคันขึ้นขึ้นมาเหยียบ สายไฟนั่งขอดหมอดบ่ติงขันเหี้ยบ่ติงเต้บ่แม่นตัวเก่าอ่างเก่าหัวพี่น้อง โอ้ คากพวกคากเหลือไว้ นกไหม ปลัดคิกมันนี่บ่ปลัดรับวะ ปลัดคิกมันนี่ปลัดรับท่านปลัดผมรับครับพ่อมานมันนี่ ปลัดคิกไหม บ่ได้คิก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 มงคลสยามเอาดีครับพี่น้องเอ้ยนี่ มงคลสยามครับพี่น้องเดี๋ยวก็นี่ก็ อาทิตย์สยามเอ้ยอาทิตย์มงคลครับเนี่ย อาทิตย์มงคลนี่ก็โอ้ยเหี่ยกจนไปแห้ง อาจจะไปจัดแต้มดีๆเนี่ยสนุก สาไปตั้งแต่ตีห้ากว่าๆมันไหม เขียนไว้ครับพี่น้องเสียงดีดีนกบอนี่ คาร่มนี่ ได้การไหนเด้คาร่มดีครับที่ไปนี่ หมู่สิบสามครับข้องสาม ผมเปิดเปิดรอด พอดีก็เว้ารอดที่ผมบ่คือหมูเด้ บางคนไปพ่อนกดีอยู่หมองแดงตัวหมูไปทางหนึ่งเด้ ท่านหมูได้อะแต่นิสัยผมบ่มีครับ ผมบ่มีอุบ เจอเป็นเจอพ่อเป็นพ่อนกไผ่เก่งเอาไปครับมื้อนี้ การกองเก่งครับสิบสองกุกแล้ว นกตัวแล้ว ขันขึ้นใส่กันโอ้ เข่าของเราขึ้นได้ไว้บอกคำไหลไหมกูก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 ได้สิบสองกูกคำไหล เรียบร้อยครับเสร็จคำไหลเลย เสร็จเท่าคำไหลเลยแหละ แต่ว่าของผมบ่ได้มันนี่ยอมแพ้เลยประมาณก็คือประมาณเนาะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแหละพักผ่อนผมไปไหมครับพี่น้อง นกหลายหลายเด้หมู่สิบสามมันนกหลาย วันนี้เทนพอกวางบอแสดงเลยวันนี้ บ่โดดใส่เลย นั่งอย่างเดียวมาจิกข้างหลังตัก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 มาจิกนกผมไหม โอ้ตายตายตาย มาอยู่ในพื้นที่ก่อนลูก หางมุนหมดล่ะ อาทิตย์นู้นคนหน่อย เนี่ยคนน้ำไว้ พอมี ภาพงามๆไม่พี่น้องเบิ่งเลยตอน นกเขาผลเนียนไหมครับพี่น้อง จังไดก็ ได้บ่ได้ก็สิมาเว้าให้พี่น้องฟังคือเก่าล่ะครับผมเขียวคอนเดิมมักเว้า มักเว้าไปต่อมาบ่ได้ก็ เอาให้ฟังครับมื้อนี้ วันอังคารนะครับที่ห้า <coughs> อังคารที่ห้ากรกฎาคมครับเขียวคอนเดิม ไปเฝ้าครับมื้อนี้ โอ้ยตายตายตายอ่ะลูก โอ้ย อาทิตย์มงคลว่าจะพาไปตกแต้มซะหน่อย อารมณ์ดีดีนกก้างผมตัวนี้ นี่ก็อ้างครับมันนี่ไปสอง พระเอกเลย มงคลสยามครับอาทิตย์มงคลครับอ้างทั้งคู่ เฮ้ยว่าเป็นอ้างทั้งคู่ริวทั้งคู่ครับ เฮ้ยบ่มีแต้ม โอเคครับ